อุ๊ยอุ๊ยโป๊ะจับผิดด้วยภาพค่ะอ้อเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ แชงเนี่ยคิดถึงลิซ่าใช่ไหมคะเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ค่ะสามสาวแบ็คพิงค์กลับเกาหลีไปหมดแล้วนะคะ เหลือเพียงแค่น้องลิซ่าคนเดียวเท่านั้นค่ะ ที่ยังอยู่ที่ประเทศไทย อัปเดตล่าสุดค่ะ เจ้าแชงเนี่ยก็มีการมาอัพรูปภาพรูปนี้นะคะ นอกจากจะดีใจค่ะที่จะได้ไปร่วมงานโคเชล่าแล้วเนี่ย จริงๆก็แอบเหงาคิดถึงเต้าลิศด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย เพราะว่ามีคนตาดีนะคะ บอกว่าให้ดูรูปภาพที่พี่เดียน่าค่ะ เอามาลงให้ดีๆนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยแชงก็นั่งอยู่แถวนั้นด้วยค่ะ ไปทานข้าวด้วยกันนะคะ แต่ว่านั่งกันอยู่คนละโต๊ะ ถ้าดูจากทรงผมก็คือวันที่ไปเล่นคอนเสิร์ตเนาะวัน Pink Day One ในประเทศไทยแน่ๆเลยค่ะ ส่วนโคมไฟเนี่ยก็ใช่นะคะ แล้วก็มีคุณก้อยค่ะ ญาติของน้องลิซ่าก็นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยเหมือนกัน เพียงแต่ว่านั่งกันคนละโต๊ะเท่านั้นเองนะคะ และวันนี้ค่ะ เจ้าแชงค่ะก็เพิ่งมีการเอารูปภาพนี้เนาะมาลงย้อนหลังใน ไอ จี ของเธอ คงจะคิดถึงค่ะคนที่อยู่เมืองไทยมากๆเลยใช่ไหมคะนั่น ดูจากแววตาแล้วนะคะอ่ะแอดก็แซวเล่นขำๆนะ ซึ่งช่วงนี้นะคะน้องลิซ่าค่ะก็ยังอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ คุณผู้ชมน่าจะอยู่อีกหลายวันค่ะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าจะต้องไปถ่ายงานอะไรด้วยหรือเปล่า เพราะว่าล่าสุดค่ะเห็นมีข่าวจาก The Standard มาเพิ่มเติมนะคะ ว่านอกจากเธอค่ะจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทาง ทู ไอ ดี แล้ว เธอค่ะยังมีโฆษณาตัวใหม่กับทาง เซเว่น อีเลฟเว่น อีกด้วยนะคะกำลังอยู่ในระหว่างการถ่ายทำและก็รอดำเนินการเปิดตัว แล้วก็เห็นว่าค่าตัวในครั้งนี้ค่ะมีมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทกันเลยทีเดียว ว้าว ปังมากๆเลยนะคะ รับทรัพย์อีกแล้วนะคะเต้าลิศแอดก็เอาความเคลื่อนไหวใหม่ๆนะ อัปเดตมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า